ของจริงไม่พูดเยอะประธานมาเอง
เดี๋ยวจะพี่ไม่ได้แกงให้
วันนี้มาเจอท่านประธานบริษัท ไก่ นะครับ ไก่สดนะครับ ไก่นี่นะครับ ไก่ที่ตัวบวบตัวบักเอฟนะครับ ท่านประธานบริษัทใหญ่มาเองนะครับ มาสับโชว์ที่ตลาด ให้ลูกค้าดูว่าการสับไก่ที่ แบบว่าปกติไม่ยุ่งยากใครก็ทำได้นะครับ สับยังไงก็ได้นะครับ ท่านประธานบอกว่าก็สับประมาณนี้ครับท่าน ดูท่านทำแล้วมันพลิ้วจริงๆเลยนะครับ ระดับท่านประธาน บริษัท ไก่ สดไก่อวบ ไก่เป็นตัว ท่านประธานใหญ่มาเองครับวันนี้ก็โชว์การสับ ที่ตลาด ให้ ลูกค้าดูว่าการสับไก่ ที่ กระฉับกระเฉงนะครับ ท่านบอกว่าใครก็สับได้สับไก่สับไปเลย
ไม่เหมาเหอะเนี่ย
ตามที่เราต้องการจะสับยังไง
ไก่ เนี่ยยังอยู่
เราจะเอาชิ้นยังไงก็สับอย่างนั้น ท่านประธานใหญ่เขาบอก ดูการทำงานของท่านประธานไปนะครับว่า ท่านสับมากี่ปีแล้วพลิ้วขนาดไหนนะครับ ใช้เดี่ยวด้วยครับท่านประธานใหญ่คนนี้ ลูกค้าให้สับ4ตัวเลยนะครับ การใส่ถุงที่พลิ้วของท่านประธานจะผิดพลาดหรือเปล่า อ้าวล่วงมาชิ้นหนึ่ง ท่านประธานไม่ได้ทำนานให้แต่ลูกน้องทำให้ก็ วันนี้ก็เลย แบบนี้แหละครับ ตามที่ท่านผู้ชมเห็น
350ที่300 600
ท่านประธานใหญ่มาเอง ชิวๆครับท่านผู้ชม เรื่องสับไก่ ไว้ใจท่านประธานได้นะครับ รับรองว่านิ้วมือตัวเองไม่ขาดนะครับ เพราะว่า สับมาด้วยความชำนาญ สับให้ขาดชับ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 มานานแล้ว เพราะว่า นิ้วมือท่านประธานนั้นก็ ไป ลงอักขระนะครับ หนังเหนียวไว้แล้วนะครับ ก็เลยสับได้คล่องแคล่ว ไม่ต้องกลัวมีดนะครับ เพราะว่า ท่านประธานก็ไป ฝังกระตุดฝังอะไรนิ้วมือไว้หมดนะครับ หนังเหนียวนะครับ รับรองว่าปลอดภัยนะครับ เพราะมีดมันสแตนเลสมันน่า จะหนัก แรงสับมันชับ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 นะครับ นี่นะครับ ท่านประธานที่ไม่ถือตัวนะครับ คุยได้กับทุกคนนะครับ เป็นผู้บริหารและก็เป็นประธานใหญ่ บริษัท ไก่สดนะครับ ที่คนเอาไปผัดไปแกงไปต้มนี่ครับ ต้องคิดถึงไก่ท่านประธานนะครับ เพราะว่า ท่านประธานมีไก่อวบๆ ตัวบักเอฟนี่ ตัวใหม่มา สับคอ